ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่โอเค สวัสดีครับพบกับผมคุณชายในช่อง KCRL Racing นะครับ คลิปนี้นะครับก็อยู่กันกับเกม Need for Speed สองพันสิบห้า นะครับ part นี้นะครับก็จะเป็น part ที่ สิบสอง แล้วนะครับ จาก part ก่อนหน้านะครับที่เอารถคันนี้ไปแล้วแบบว่าตอนตอนนั้นยังคือยังไม่แต่งใช่ไหมครับ ก็มาบัดนี้ก็ทำเร็วหน่อยนะครับนะคือเรียกว่าแต่งเต็มยศเลยนะครับนะ ยศจากชุดวอร์มนี่แหละครับ ชุดวอร์มผมที่ใส่ไป น่าจะเรียกว่าหลายเดือนก่อนแล้วแหละนะก่อนที่ผมจะปลด inspire มาจากชุดวอร์มล้วนๆเลยนะครับนะที่เห็นนี่ และที่เขียนว่า อาร์ สิบสอง อาร์ โอ นี่ก็คือให้เกียรติของฝั่งกรมเขาด้วยนะครับนะฝั่งกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ที่ผมเคยเหมือนกับว่า ไปเคยไปเยือนมาก่อนเนาะ ก็เลยเลยออกมาเป็นชุดแบบนี้นะครับนะ ฝั่งกรมเนี่ยอย่างที่บอกคือผมแค่ไปไปเยือนเฉยๆไม่ได้แบบประจำการอยู่ที่ฝั่งนั้นนะครับเพราะเนื่องจากว่าชื่อไพรีระย่อเดชมันมีชื่ออยู่ตรงฝั่งกองพันด้วยนะครับ ก็เลยนะ ก็เลยเอา ความเป็นฝั่งกรมเนี่ยมาเต็มๆเลยนะครับนะ บางสปอนเซอร์ผมก็นะไปเช็คดูแล้วมันไม่มีอย่างเช่นเบรกวิววูดเนี่ยแหละครับเบรกวิววูดเนี่ยคือผมไม่เห็นเลยนะครับว่า มันจะมีหรือเปล่าแบบที่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะใส่สีได้อะไรเงี้ยแต่สปอนเซอร์อื่นๆเนี่ยก็เอามาโปะไว้ก่อนตามที่เห็นนี้เลยครับมันจะมีก็เนี่ย ไม่อยากบอกอะไรเยอะแหละเนาะ ทุกอย่างอะไรก็โอเคแหละนะแต่งเทพตามสไตล์นี้เอาละครับเดี๋ยวผมจะใช้รถคันนี้ไปแข่งการแข่งเขาเรียกว่าอะไรวะส่วนที่แข่งที่เป็น Outlaw นะครับนะ ก็ต้องแข่งให้หมดเลยเนาะไม่งั้น ขืนแบบว่าปล่อยดองไปอ่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกับการแข่ง circuit ของ Outlaw กันเลยนะครับว่าจะมันขนาดไหนไป คันนี้ก็ปรับเซตให้เป็นรถ drift เลยนะครับคล้ายๆกับ Hoonicorn ของ เคนบล็อกนะครับ นี่แข่งกับ Outlaw รถนิสสันสกายเอ้ยนิสสันสองสี่ศูนย์ แซด นะครับนี่เจอ morohoshisan แล้วเห็นไหม นัก morohoshisan เขาเป็นเหมือนกับ นักคลั่งไคล้รถแลมโบตัวพ่อเลยนะครับ นะ ลายก็ฉูดฉาดไม่แพ้กันเลยเห็นไหม อันนี้อันนั้นคือ Diablo นะครับไอ้ที่แซงหน้าผมแล้วผมแซงไปนี่คือเป็น Diablo นะครับนะเป็นพี่ของมูซิลาโก้นะครับ และแน่นอนว่าเมื่อเราแข่ง Outlaw เนี่ยเราก็จะได้รถของโมโรโฮชิซังอย่างที่บอกไป รถ Outlaw เนี่ยคือเราไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอดูไปแหละว่ามันจะจริงอย่างที่หน้า Fandom Wiki เขียนไว้หรือเปล่านะครับ อ่าแข่งสองรอบด้วย แล้วก็หนีตำรวจไปด้วยสุดยอดไปเลย คือก็ยอมรับว่ารถ เจ ดี เอ็ม เนี่ยในยุคอดีตเนี่ยพอมาแต่งในยุคปัจจุบันเนี่ยคือ ความเร็ว การเร่งแซงอะไรเนี่ยมันไล่รถยุคปัจจุบันได้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมก็ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ และเดี๋ยวมันจะมี mission หนึ่งนะครับที่ต้องใช้รถต่ำกว่าสองร้อยแรงม้าในการหนีตำรวจนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้คนเขียนสคริปต์เกมมันคิดอะไรอยู่นะครับ ชนะแล้วก็หนีต่อสิครับรออะไร เอ้าแข่งเรียบร้อยแล้วนี่หว่าโอเคได้เวลาหนีต่อไป หนีก่อนหนีก่อนโอ้ฮีทเวลสี่เลยชิบหายแล้ว Outlaw นี่คือเหมือนกับแข่ง แข่งแบบวางกันเหรอ และแบบว่าคนขับเนี่ย ปริศนาอยู่ด้วยเนาะ โอ้ได้ค่าชื่อเสียง สองหมื่น ถือว่าคุ้มแล้ว มาเดี๋ยวจะมาดูกันว่า message เขาบอกว่าไง
Sounds great.
It was. I mean, I haven't felt that good about my ride in a long time.
<laughs> Maybe we should all buy some lottery tickets with all the luck we've been having.
Oh, man. Now, why do you have to go and jinx us?
Too much positive energy for jinxing Ames.
Never too much.
Hey, let's meet up at the Longhorn.
Sounds good.
Yeah, I'm in.
เมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ใครมันชนวะ จุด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  เอ่อ เดี๋ยวขอ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอทราวิสที่ร้านอาหารนะครับ อันนี้ผมจะแข่งเฉพาะแบบ เฉพาะ เฉพาะทางก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปแข่งแบบคริวนะครับ ก็คือเนี่ยมี Outlaw มี Speed มีสไตล์นะครับ ที่ยังไม่แข่งนะครับ ไม่รู้ให้ไปทำอะไร เดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับ มาที่ร้านอาหารนะครับ ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรต้องคุยกับทราวิสนะครับ อ่ะถ้ามีเพลงอ่ะลดเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเจอโมโรโฮชิซังด้วยเห็นไหม
Man, you don't back down, do you? Yeah, that was me out there. Surprised? Me neither. Once you're onto this rush, you can spot a fellow tripper. It's all in the eyes, Chico. Impressive as you were out there, that kind of driving's gonna get you in a lot of trouble one day. A lot of people in this game, they feed off that. Want to crown you the king. But it's more than the skill, though. Everybody loves an outlaw, someone fighting against the system. So you gotta ask yourself, are you the kind of driver who's in it for the rush? Or are you just someone who needs the attention?
อะไรวะ อ้าว โทรศัพท์สมัยนั้น ต่างจากสมัยนี้เยอะพอสมควรนะครับ
I hope you make the grade, and I know you're tempted. Huh. Keep your phone handy. All right?
ทราวิสไปไหนวะ ก็คือ Outlaw น่าจะเป็นทราวิสอะไร ดูสภาพแล้ว Surprise me later คืออะไรวะ น่าจะเป็นทราวิสแหละ ดูทรงแล้ว เนี่ย ถ้าหนวดอะดูก็รู้แล้วว่าเป็นใครนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เบสรีมิกซ์ บุญทอง
สวัสดีครับ คนเลวมาแล้วครับ คนเลวมาพัทยา แก้เหงาผมขอลา แก้ผ้าผมขอที ขอทีขอทีได้เปล่า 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 ขอทีขอทีได้เปล่าผมเลี้ยงหมาชื่อมอมแมม เลี้ยงปลาชื่อป๋อมแปม เลี้ยงไก่ชื่อสแตม เลี้ยงนกอะชื่อแบมแบม My friend from New Jersey My friend ไปกับผมทุกที่ My friend น่ะชื่อมิซี่ My friend ชอบไปปาร์ตี
ของแท้จ้าของแท้ไม่ใช่จ้าตัวปลอมหนวจ้าของแท้จ้าของแท้จ้าของแท้จ้าตัวจริงตัวมาจากของแท้จะไม่งุ้งงิงงองแงงงแงถ่ายรูปฟุ้งฟิงกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักดุกดิกปุ๊กปิ๊กป้องแปงจิ้มจุ๊บจิ้มจิ๊บจุ๊กจิ๊กกองแกงเอ็นดูหนูหน่อยถ้าตัวหนูน่ารักถ้าเป็นภาษาเหนือก็ไอ้เต้านะฮะน่ารักจริงๆก็ต้องลิงจักจักอ่ะม้วนแท้ม้วนนี่มันม้วนแท้ครับจ้าจ้าของแท้จ้าตัวจริงต้องไม่ตอแตอ้าวจ้าจ้าของแท้
้
yes no okay พอได้จ้ะแม่
ให้ผมร้องให้ผมเล่น ให้ผมเต้นอะไรก็ได้เฮนเนซี่ไม่ได้เข้าป่า ผมรู้สึกกระสับกระส่ายอู้บางที่ผมแต่งตัวแวมบางที่ผมก็ไปเข้าแคมป์เพื่อนผมชอบพี่ออมแอม เป็ดน้อยว่ายน้ำปอมแปมมอมแมมมาวิ่งในสวนปอมแปมมาสัตว์สงวน สแตมมาสีขาวล้วน แบมแบมเดินเป็นขบวน มอมแมมมาวิ่งในสวนปอมแปมมาสัตว์สงวน สแตมมาสีขาวล้วน แบมแบมเดินเป็นขบวน
แท้จ้าของแท้ไม่ใช่จ้าตัวปลอมหน่อยจ้าของแท้จ้าของแท้จ้าของแท้ไม่ใช่จ้าตัวปลอมหน่อยจ้าของแท้จ้าของแท้จ้าของแท้ไม่ใช่จ้าตัวปลอมหน่อยจ้าของแท้ แท้จ้าบของแท้ไม่ใช่จ้าบตัวปลอมหนวดจ้าบของแท้จ้าบของแท้จ้าบของแท้จ้าบตัวจริงตัวมาจากของแท้จะไม่งุ้งงิงงองแงงงอแงถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักดุกดิกปุ๊กปิ๊กป้องแปงกินจุ๊บกินจิ๊บจิ๊บจิ๊กกองแกงเอ็นดูหนูหน่อยถ้าก็หนูน่ารักถ้าเป็นภาษาเหนือก็ไอ้เต้าหน้าฮาน่ารักจริงๆก็ต้องลิงจักจ้าม่วนแท้ม่วนนี่มันม่วนแท้ครับเอาจ้าบจ้าบของแท้จ้าบตัวจริงต้องไม่ตอแต่อ้าวจ้าบจ้าบของแท้ yes no okay พอได้จะแม้
สวัสดีครับ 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 ให้ผมร้องให้ผมเล่นให้ผมเต้นอะไรก็ได้เฮนเนซี่ไม่ได้เข้าป่าผมรู้สึกกระสับกระส่ายอู้บางที่ผมแต่งตัวแวมบางที่ผมก็ไปเข้าแคมป์เพื่อนผมชอบพี่ออมแอมเป็ดน้อยว่ายน้ำปอมแปมมอมแมมมาวิ่งในสวนปอมแปมมาสัตว์สงวนสแตมมาสีขาวล้วนแบมแบมเดินเป็นขบวนมอมแมมมาวิ่งในสวนปอมแปมมาสัตว์สงวนสแตมมาสีขาวล้วนแบมแบมเดินเป็นขบวน
จ้าของแท้จ้าของแท้ไม่ใช่จ้าตัวปลอมหนวดจ้าของแท้จ้าของแท้จ้าของแท้จ้าตัวจริงตัวมาจากของแท้จะไม่งุ้งงิงงองแงงงอแงถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักดุกดิกปุ๊กปิ๊กป้องแปงกินจุ๊บกินจิ๊บจิ๊บจิ๊กกองแกงเอ็นดูหนูหน่อยถ้าก็หนูน่ารักถ้าเป็นภาษาเหนือก็ไอ้เต้าหน้าฮาน่ารักจริงๆก็ต้องลิงจักจ้าม่วนแท้ม่วนนี่มันม่วนแท้ครับเอาจ้าจ้าของแท้จ้าตัวจริงต้องไม่ตอแต่อ้าวจ้าจ้าของแท้ yes no okay พอได้จะแม้
สอจอกันเนอร์เน็ตเวิร์กคนเดิม
ก็เอ่อมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ ก็คือคลิปที่ถ่ายไปเนี่ย มันจะมีซูมนะครับ ก็ต้องขออภัยมาด้วยนะ โอ้จะดีอยู่แล้วเชียว คือเกม คือพอผมไปตั้งค่าเป็นเกม capture ปุ๊บเนี่ย แล้วเผลอไปเขาเรียกว่าอะไรวะ กดตรงขยาย คือแบบไปขยายสเกลของเกมที่เราแคปอยู่อะเรียบร้อยครับ คลิปมีปัญหาเฉยนะครับ ไม่เป็นไรนะ คืออย่างน้อยก็เล่นเพื่อเป็นความทรงจำแหละนะ ก็อันนี้จะแคปแบบแคป Windows แล้วนะครับก็ชดเชยจากการเล่นแบบนี้ด้วยนี่แล้วกันเนาะ เกียร์มันแปดเจ็ด speed นี่หว่า เออ ใช่เต็ม แต่พอ speed ตันปุ๊บมัน speed ตันปุ๊บมันก็ได้เกียร์หก อะไรวะเนี่ย ก็ต้องขออภัยนะครับที่ทำให้เกมมันมีปัญหาอีกแล้วนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเนาะชดเชยด้วยการดู cutscene แบบนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยว part ต่อไปก็จะเนี่ยแหละนะทำให้ดีขึ้นเนาะของเรามันมีข้อข้อผิดพลาดกันได้แหละนะครับ ก็ไม่เป็นไร โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ <laughs> เดี๋ยวเกือบชนแล้ว มาเรามาลงไม่ใช่โรงอาหารนะครับ เออ เป็นร้านร้านกับข้าวแล้วกัน โอ้ยลดเสียงก่อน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 ครับ
おめでとう。お前ピットブルみたいな走りするな。ここにいるピットブルたちも We welcome you.
เย้
<laughs>
ยิ้มอะไรวะ
Yeah, ain't nothing like the buzz of real competition. Come on, drink with the big boys.
เย่เจอกับ
Welcome back from the dead, brother. Welcome back.
Welcome back.
<laughs>
ดื่มมาดื่ม Monster Energy Drink ครับ โมโรโฮชิซังนะ ได้รถของโมโรโฮชิซังเรียบร้อยนะครับ Achievement ก็ unlock แล้วนะครับ อ่า Achievement ก็นะคือทำเรียบร้อยแล้วเนาะป้าขออนุญาตกลับบ้านเหมือนเดิมแหละครับ นี่นะโมโรโฮชิ Lamborghini Diablo นะครับนะฟรีอีกแล้วนะครับ อ่า เราได้รถมาแล้ว ดูซิว่าเราจะอัปเกรดอะไรได้ไหม นั่นไงครับ เหมือนเดิมทุกอย่างครับ อัพอะไรไม่ได้เลย แต่งอะไรก็ไม่ได้เลย สุดยอดไปเลยครับ อือหือมับเข้าให้โหมาเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนนะครับสำหรับรถคันนี้ นะนี่รถคันนี้นะครับก็เป็นเสียงต้นตำรับของมูซิลาโก้นะครับ โอ้โห โอ้โห รถทำเหมือน ยู เอฟ โอ หรือไงวะเนี่ย เป็น วี สิบสอง เอ็น เอ ซะด้วยนะ ไม่มีเทอร์โบ ก็สวยอยู่ โอ้แค่เข้าเกียร์หนึ่งตบเกียร์สองนี่ก็ขึ้นร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว นะ โอ้โห รถสวยมาก สวยสีชมพูเลย สมกับเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ ผู้คลั่งไคล้แลมโบ ของประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ ของโมโรโฮชิซังเนี่ย นะ พอละพอละพอละ ก็สำหรับ part นี้นะครับ เอาแค่นี้ก่อน มันมีข้อผิดพลาดในเรื่องของนะฮะ เล่นเกมปุ๊บ เอ้ยทำไมมันซูมอ่ะ ก็อย่างที่บอกไปก็คือผมเผลอไปเขาเรียกว่าอะไรวะ ขยายสเกล เดิมเป็น หกร้อยสี่สิบ คูณสามร้อยหกสิบ ใช่ไหม แล้วพอแบบเวลาเล่นเกมจริง อ่ะ มันแสดงผลที่ระดับ Full เอช ดี ตามปกตินะ เหมือนในเหมือนกับซีนที่ผ่านมา แต่ที่ต้องขออนุญาตเร่งความเร็วเนี่ย คือแบบ อ่า เล่นให้จบก่อนนะ และส่วนหนึ่งก็คือตัด cutscene ออกนะครับ ให้มันเหลือแต่มุมฉากนั้นนะ ก็ต้องขออภัยมาด้วยนะครับนะ แต่อย่างน้อยก็ part นี้นะครับ เป็น part ที่แบบเล่นเฉพาะส่วนว่า อ่ะ ให้มันจบที่ quest ไหนนะครับ ก็เอาแค่ quest ที่มาจากวงเล็บ Outlaw ก็แล้วกันนะครับ จนได้รถโมโรโฮชิซังนะ ก็ดีแล้วนะ คือเราอย่างน้อยก็เก็บรถบอสต่อ part ต่อไปนะครับก็จะ โอ้ย ตำรวจเวรเอ้ย ก็ part ต่อไปนะครับ จะเล่นในส่วนของ อะไรดี สไตล์หรือ speed ดี เอาเป็นสไตล์แล้วกันนะครับ ก็คือพิชิตรถที่เป็นของใครวะ เอ่อ อ๋อ พิชิตรถของเคนบล็อกนะครับ ส่วน speed เนี่ยจะได้ของเนี่ยฮะแมกนัสวอลเกอร์นะครับ นะ ส่วน crew นี่คือเราไม่ได้รถนะครับ เราคือเล่นจนจบเนื้อเรื่องทันทีนะครับ นะ ก็เอาเป็นว่า part ต่อไปนะครับ จะเน้นสไตล์อย่างเดียวนะ แล้วก็ part อีกสอง part ต่อมาก็จะเป็นไอ้นี่นะฮะ ก็คือ speed นะครับ แล้วก็เล่นลากยันจบก็คือนี่เลย สิบห้า ประมาณนี้เนาะ อาจจะลากยาวยันจบแหละนะครับ ต้องทำใจแหละเนาะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้พิชิตรถของโมโรโฮชิซังก็โอเคแล้วนะ ก็พบกันใน part ต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง KCRL Racing นะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับ นะก็ต้องขออภัยกับคอนเทนต์ซูมในระหว่างแข่งเพื่อพิชิตรถคันนี้ด้วยเนาะโอ้โห เรียกว่าไปเสียเวลาตัดต่อฟรีอีกแล้วนะ ก็มีเท่านี้แหละนะสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ